หน่วยการเรียนรู้ระบบต่างๆในร่างกายมนุษย์และสัตว์ เรื่องระบบหายใจ ระบบหายใจมีหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สในสิ่งมีชีวิต โดยนำแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย เพื่อนำไปสร้างพลังงานแล้วก็จะขับของเสียออกมาในรูปแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ อวัยวะในระบบหายใจประกอบด้วย หนึ่ง รูจมูก สอง โพรงจมูก สาม คอหอย สี่ หลอดลม ห้า ขั้วปอด หก ปอด เจ็ด ถุงลมปอด แปด เยื่อหุ้มปอด หนึ่ง รูจมูกเป็นส่วนนอกสุดของระบบทางเดินหายใจที่เป็นทางผ่านเข้าออกของอากาศ สอง โพรงจมูกภายในประกอบด้วยขนเล็กๆ ทำหน้าที่ในการกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กก่อนเข้าสู่ปอด สาม คอหอยเป็นส่วนที่อยู่ด้านบนของจุดเชื่อมต่อระหว่างช่องอากาศที่จะเข้าปอดและกล่องเสียงกับหลอดอาหาร สี่ หลอดลมจะทอดลงไปในช่องอกปลายแยกเป็นขั้วปอดทั้งสองข้าง เป็นท่อทางผ่านของอากาศ ห้า ขั้วปอดเป็นส่วนที่แตกแขนงแยกออกจากหลอดลมสองข้างซ้ายขวา หก ปอดเป็นอวัยวะที่มีลักษณะคล้ายฟองน้ำ ประกอบด้วยถุงลมเล็กๆเป็นจำนวนมาก ปอดทั้งสองข้างจะมีถุงลมเป็นจำนวนมาก ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส การแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างหลอดเลือด เกิดระหว่างถุงลมในปอดกับหลอดเลือดฝอยรอบๆถุงลม
การแลกเปลี่ยนแก๊สบริเวณถุงลมกับหลอดเลือดฝอย ร่างกายนำแก๊สออกซิเจนที่ได้จากการหายใจเข้าไปใช้ในกระบวนการสร้างพลังงานภายในเซลล์ทำให้มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้น การที่ร่างกายจะได้รับแก๊สออกซิเจนและกำจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ต้องอาศัยกระบวนการที่เรียกว่าการแลกเปลี่ยนแก๊ส เลือดจากหัวใจห้องล่างขวาซึ่งมีแก๊สออกซิเจนต่ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงจะถูกลำเลียงมายังหลอดเลือดฝอยที่อยู่ล้อมรอบถุงลมในปอดภายในถุงลมมีอากาศที่ได้จากการหายใจเข้าซึ่งมีปริมาณแก๊สออกซิเจนสูงกว่าแก๊สออกซิเจนในหลอดเลือดฝอยแก๊สออกซิเจนในถุงลมจึงแพร่ผ่านผนังของถุงลมเข้าไปจับกับเฮโมโกลบินในเซลล์เม็ดเลือดแดงที่อยู่ในหลอดเลือดฝอยส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในหลอดเลือดฝอยมีปริมาณสูงกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในถุงลมจึงแพร่จากหลอดเลือดฝอยเข้าสู่ถุงลมและลำเลียงออกจากร่างกายทางลมหายใจออกจากนั้นเลือดที่มีปริมาณแก๊สออกซิเจนสูงและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำจะลำเลียงกลับสู่หัวใจห้องบนซ้ายเพื่อส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกายต่อไป
สิ่งที่กำหนดอัตราการหายใจเข้าและออก คือปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือด ถ้าปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดต่ำจะทำให้การหายใจช้าลง เช่นเวลานอนหลับ ถ้าปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดสูงจะทำให้การหายใจเร็วขึ้น เช่นเมื่อเราออกกำลังกาย กลไกการหายใจเข้าออก การหายใจเข้ากระบังลมหดตัวและเคลื่อนต่ำลงกระดูกซี่โครงยกตัวสูงขึ้น ปริมาตรช่องอกเพิ่มขึ้นความดันภายในช่องอกและปอดลดลง อากาศภายนอกเคลื่อนที่เข้าสู่ปอด และการหายใจออกกระบังลมคลายตัวและเลื่อนสูงขึ้น กระดูกซี่โครงลดต่ำลงปริมาตรช่องอกลดลงความดันภายในช่องอกและปอดสูงขึ้น อากาศภายในปอดเคลื่อนที่ออกจากปอด